ต่อเนื่องกันในประเด็นนี้นะครับนายวาระวีได้ออกมายืนยันแล้วครับว่านายสมยศพฤกษาเกษมสุขไม่มีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของนักเขียนรางวัลศรีบูรพาก็ยืนยันว่ากฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นผลเสียต่อสถาบันกษัตริย์มากกว่าผลดีครับ กลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยร่วมกับเครือข่ายกลุ่มเพื่อนนักโทษทางการเมืองจัดเสวนาวิชาการเรื่อง เสรีภาพทางความคิดในกรอบจารีตของสังคมกรณีนักโทษการเมืองกับกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนื่องในโอกาสครบรอบ สาม ปีการคุมขังนายสมยศพฤกษาเกษมสุขอดีตบรรณาธิการนิตยสาร Voice of ทักษิณ และเป็นผู้ถูกกล่าวหาคดีหมิ่นเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่โรงแรมโกลเด้นดราก้อนงามวงวาน โดยนายวัดวรยางกูลนักเขียนรางวัลศรีบูรพาระบุว่ากฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นผลเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะเป็นการจำกัดเสรีภาพทางความคิดของคนในสังคม โดยเห็นว่าความหวาดระแวงของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่กลัวจะถูกโค่นล้มนั้นมีมาตั้งแต่การปฏิวัติโค่นล้มพระเจ้าซาร์ในประเทศสหภาพโซเวียตที่ได้มีการเผยแพร่แนวความคิดคอมมิวนิสต์ไปทั่วโลกจนนำมาสู่เหตุการณ์สังหารนักศึกษาในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยเห็นว่านักคิดนักเขียนในยุคก่อนนั้นมีเสรีภาพมากกว่าในยุคปัจจุบันเพราะสามารถวิพากษ์วิจารณ์สังคมได้อย่างตรงไปตรงมา
ราษฎรไทยตั้งแต่เกิดจนตายต้องมีเบี้ยยังชีพ การศึกษาต้อง เป็นหนึ่งในหลักหกประการนะต้องให้การศึกษาอย่างถึงที่สุดการรักษาพยาบาลก็ต้องถึงที่สุด ปีดีไม่ได้ทำทักษิณทำแทนสามสิบบาทรักษาทุกโรค นะ มันก็แค่นี้มันก็อยู่กันได้แล้ว โครงสร้างความคิดโมเดลประเทศสยามนะ คือเป็นประชาธิปไตยโดยกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ทำไม่ได้เลยเรื่องแค่นี้มากลัวอะไรกันนักหนา กลัวจะต้องออกกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสองมาไล่จับมาห้ามคนพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้จับคนเข้าคุกมันเป็นผลดีหรือผลร้ายแก่ สถาบัน เป็นผลร้ายครับ คุณรักผู้หญิงอ่ะคุณต้องใช้มัทุรสวาจาไปจีบเขา ไม่ใช่เอาปืนไปขู่ว่ารักหรือไม่รัก ไม่รักมึงตายไม่รักติดคุกร้อยสิบสอง
นายวาระวีกรรมการคณะรณรงค์แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยืนยันด้วยว่านายสมยศทำหน้าที่บรรณาธิการไม่เข้าข่ายว่าหมิ่นประมาทเบื้องสูงตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพราะตามพระราชบัญญัติการพิมพ์ สองสี่แปดสี่ ที่ให้บรรณาธิการต้องรับผิดชอบต่อบทความได้มีการยกเลิกไปแล้วหลังจากที่ได้ตราพระราชบัญญัติการพิมพ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุ้มครองเสรีภาพบรรณาธิการ โดยได้ตั้งข้อสังเกตว่าการสืบพยานของศาลที่ให้อ่านบทความทั้งสองชิ้นที่อ้างว่ามีเนื้อหาหมิ่นประมาทสามารถสรุปได้ถึงสี่แบบคืออ่านแล้วรู้สึกว่าหมิ่นและไม่หมิ่น อ่านแล้วรู้สึกว่าหมิ่นก็ได้และไม่หมิ่นก็ได้และอ่านแล้วไม่รู้เรื่องเหตุใดศาลจึงไม่นำมาพิจารณาเพื่อให้คุณประโยชน์ต่อจำเลย
พอพอพอทางคุณสมยศเนี่ยยกเรื่องพรบจดแจ้งสองห้าศูนย์ขึ้นมาต่อสู้ศาลก็บอกว่า ก็คุณสมยศก็จะพ้นผิดจากความผิดตามพรบสองสี่แปดสี่เท่านั้น แต่ไม่ได้ทำให้คุณสมยศเนี่ย พ้นจากความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลจึงไม่พิจารณาข้อต่อสู้นี้ของจำเลย นะฮะ และถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ถ้าเกิดว่าพรบการพิมพ์สองสี่แปดสี่ยังบังคับใช้อยู่เนี่ย ถามว่าคุณสมยศผิดฐานอะไร ฐานเป็นบรรณาธิการ บทความที่หมิ่นประมาทพระเจ้าอยู่หัว นี่ในกรณีที่พรบสองสี่แปดสี่ยังบังคับใช้อยู่นะ ผิดฐานเป็นบรรณาธิการ บทความที่หมิ่นประมาท พระเจ้าอยู่หัว คือความผิดที่ถูกยกเลิกไปแล้วตามพรบสองสี่แปดสี่ก็คือไอ้ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั่นแหละฮะ
ขณะที่นางสุกัญญาพฤกษาเกษมสุขภรรยาของนายสมยศนั้นมองว่าเสรีภาพในการแสดงออกของสังคมไทยยังถูกกำหนดโดยกรอบจารีตประเพณี ซึ่งผลกระทบของกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นอกจากจะมีอัตราโทษสูงยังส่งผลต่อทัศนคติของคนในสังคมเกิดความหวาดระแวงเป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายตรงข้ามจนนำไปสู่ความรุนแรงในชีวิตประจำวัน โดยเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ควรใช้กับคนอื่น